สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีโอกาสที่จะได้ถ่าย บรรยากาศหลังจากที่เราเลิกเรียน classroom ภาษาฝรั่งเศสแล้วนะคะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินไปรอแฟนนะคะ ที่ห้างคาฟูนะคะ ก็ซึ่งไม่ไกลจากโรงเรียนที่เรามาเรียนภาษาฝรั่งเศสเนาะ ในระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปคาฟูนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเล่าถึงบรรยากาศในห้องเรียนการเรียนภาษาฝรั่งเศสของเรานะคะ ใน classroom ภาษาฝรั่งเศสของเราเนี่ย ครูก็จะเป็นครูชาวฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะสอนเป็นภาษาฝรั่งเศสทั้งหมดเลยตลอดคลาสนะคะ ครูก็จะสื่อสารอังกฤษได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เรามาเรียนภาษาฝรั่งเศสอะเราจะต้องหัดฟังหัด แปลความหมายตีความหมายให้ให้ได้นะคะ ว่าเขาหมายถึงอะไร คุณครูเขาก็จะช่วยพยายามอธิบายนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เราเห็นว่าคำศัพท์คำนี้มันหมายถึงอะไร เช่นโต๊ะเก้าอี้เสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เพื่อนในห้องในคลาสรูมของเราอ่ะ ก็คือจะเป็นชาวต่างชาติที่มาจากหลายๆชาตินะคะ ก็เช่นมาจากยูเครน ซีเรีย แคมูนนะคะ ซึ่งบางบางประเทศเขาก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่สองนะคะ ซึ่งเพื่อนในห้องเราเนี่ยเขาก็สามารถสื่อสารแล้วก็พูดฟังนะคะได้ได้ ได้ชัดเจนเลยแหละ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเอ่อเขียนแล้วก็อ่านเนี่ยจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ ทำให้พวกเขาต้องแบบมาเข้าคลาสรูมเพื่อเรียนเพื่อ ให้เก่งมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นปัญหากับเราตรงที่ว่าเออเพื่อนๆในห้องเขาอะสามารถฟังออกแล้วก็พูดตอบโต้กับคุณครูได้ ทำให้เราเนี่ยบางทีก็แบบตามช้าไปกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะฟังนะคะ ฟังไปเรื่อยๆ เราหวังว่าสักวันอะเราก็คงจะจะฟังรู้เรื่องเหมือนพวกเขานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศในห้องเรียน เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศระหว่างทางที่เราเดินไปห้างคาฟูกันดูนะคะ ว่าที่เมืองเนี้ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่เราเห็นหลักๆเลยตอนนี้ก็จะเป็นทรัมหรือว่าแทรมของที่นี่นะคะ ที่เนี่ยเขาจะเรียกทรัมนะคะ แต่ที่อื่นอาจจะเรียกแทรมก็ได้นะคะ ก็เป็นรถเอ่อรถรางไฟฟ้านะคะ ที่วิ่งระหว่างเมืองนะคะ ก็จะอันเนี้ยสายเนี้ยก็จะวิ่งเข้าไปในเมืองศูนย์กลางของเมืองอีกทีนะคะ ถ้าใครจะขึ้นก็ขึ้นได้ แต่แต่เราอะยังขึ้นไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราต้องให้แฟนอะมาสอนขึ้นก่อนว่าเส้นเนี้ยไปสายไหนสายไหนไปเมืองไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะมีตึกราบ้านช่องสำนักงานต่างๆ ห้างออฟฟิศต่างๆนะคะ มากมายเลย วันนี้ก็เป็นวันที่หนาวเย็นอีกวันหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่เราเดินอย่างนี้เราก็ต้องใช้ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือด้วย เพราะว่าเดินถ้าเราเดินแบบนานๆแบบนี้คือแบบมือมันชาแข็งมากเลยนะคะ แล้วก็แบบมือเนี่ยจะแห้งเหี่ยวเหมือนคนแก่มากๆเลยนะคะ เราก็เลยต้องแบบเอาถุงมือมาใส่เข้ามาช่วยนะคะ หรือว่าวันไหนที่แบบเราลืมถุงมืออย่างเงี้ย เราก็จะเอามือเนี่ยยัดเข้าไปในกระเป๋าของเสื้อกันหนาวนะคะ เพื่อไม่ให้มันแห้งนะคะ คือมันแห้งแล้วแบบมันน่าเกลียดมากเลยอะคือแบบ จะอารมณ์คล้ายๆกับมือคนแก่นะคะ เพื่อนๆนึกออกไหมคะ อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองชมดูไปเรื่อยๆนะคะ
นี้นะคะร้านเลอมงเดอเดอเซอร์วิส อันนี้นะคะก็จะขายพวกอาหารเอเชียแล้วก็อาหารพวก แอฟริกันด้วยนะคะ ชื่อร้านนี้ ถ้าใครอยู่แถว บีมูวินนะคะ ก็อย่าลืมมา เลือกซื้ออาหารได้ที่นี่ มีพวกข้าวไทยขายด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดรอขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อเข้าไปในเมืองหรือไปสายต่างๆเนาะใครที่เขาจะแบบมาขึ้นรถบัสเขาก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับโรงหนังของเมืองนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูความคืบหน้าของสวนเราว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นต้นแอปริคอตของเรานะคะ หลังจากที่เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีหิมะตกเนาะสองวันติดต่อกันแล้วก็อากาศเนี้ยเย็นมากๆเลยนะคะ สังเกตดูว่า น้องๆแอปริคอตของเราก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลน่ะก็คือว่านางอะตาย แต่ว่าก็ยัง นี่นะคะ เช่นแบบเนี้ย เช่นลูกนี้นะคะ คือนางตาย นะคะ เพราะว่ามันหนาว นะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยสองวันเลยนะคะ มีหิมะติดต่อกัน แต่ลูกนี้น่าจะรอดนะคะ
แบบนี้ คือน่าสงสารนางมากเลยเมื่อก่อน ก่อนช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คือนางติดผลเยอะมากเลย แต่ว่าพอมาเจอหิมะตกสองวันติดกันนะคะ คือนางก็ เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ไหม้ ข้างบนนู้นอีกนะคะ ก็คือ เป็นสีน้ำตาลหมดเลย แล้วก็ฝั่งทางนี้ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ของเราก็ยัง ปกตินะคะ ไม่ตาย อันนี้นางก็เริ่มมีดอกขึ้นแล้ว ฝั่งทางนี้นะคะ แปลงตรงกลางเราก็ปลูกเอ่อแครอทไปนะคะ เราเพิ่งปลูกไปได้ประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างใน ข้างในโดมดูว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาแล้วนะคะ ข้างในโดมเราดูซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันนี้นะคะเราก็ปลูกสลัดนะคะ ปลูกสลัดไว้อันนี้ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะ คนละครึ่งก็จะเป็นกวางตุ้งจีนแล้วก็คะน้ายอด ฝั่งทางนี้นะคะ สองแถวเล็กๆก็จะเป็น เอ่อ เรดิสนะคะ ของ ของที่นี่ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ข้างในก็จะมีสลัดคะน้ายอด แล้วก็กวางตุ้งจีน เรดิสนะคะ แล้วฝั่งทางนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ จากคลิปก่อนๆที่เราถ่ายให้ดูว่าเราปลูก เอ่อ ปลูกมันนะคะ ผ่าตัดครึ่งมัน แล้วก็ปลูกแช่ไว้แบบเนี้ย นางก็เริ่มมี เอ่อ เหมือนแตกยอดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จุดอื่นๆก็กำลังจะแตกเพิ่มขึ้นมา อันนี้เหมือนกัน แล้วก็ต้นชะอมเราก็สังเกตว่า นางอ่ะจะเหลืองๆ เพราะว่า นางเจอฤดูหนาวนะคะ ตอนแรกเราเอาออกมาเราคิดว่า เอ่อ จะหมดฤดูหนาวแล้วนะคะ แต่นางก็กลับมา มีหิมะตกนะคะ คือตอนเนี้ย ใบเป็นสีเหลืองแล้ว เมื่อก่อนเป็นสีเขียวเข้มมากเลย แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็กำลังจะสตาร์ทยอดออกมา อันนี้จะเป็น ต้นอะไรเราไม่รู้นะคะ มันขึ้นอยู่แซมอยู่ตรงนี้ เราก็เลยเอามาปลูกดูว่ามันจะคือต้นอะไร มันอาจจะเป็นต้นมะเขือหรือมะเขือเทศที่เราเคยเพาะปลูกไว้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลดอกไม้ต่างๆ พอนางโตขึ้นเราก็จะแยกมาใส่เป็นกระถางแบบนี้ แล้วก็อันนี้ที่เราแยกแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลูกไว้แบบนี้ แล้วก็ ดอกไม้พวกนี้นางก็สวยมากเลยนะคะ พอเอาออกมาไว้ข้างนอก
อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ ฝั่งข้างในนะคะ ก็จะเป็นดอก ดอกอะไรไม่รู้เราไม่รู้จักชื่อแต่เห็นพี่คนไทยเขาเรียกดอกเนี้ยว่าดอกดอกโบตันนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย ก็อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ อ่ามาถึงตรงนี้จะภูมิใจนำเสนอมาก สวนสตรอเบอรี่นะคะ แปลงสตรอเบอรี่ของเรา คือนี่เลยจ้า คุณแฟนตั้งใจทำมากเลยนะคะ อันเนี้ย คือนางไม่ได้ใช้ เอ่อเหล็กธรรมดานะคะ คือนางใช้แบบ ดีไซน์มาแบบเต็มที่ เหล็ก ดีไซน์การต่อตรงนี้ ดีไซน์การทำตรงนี้ แล้วก็นางก็มีการนำท่อมาต่อแบบนี้ แล้วก็ทำเป็น step นะคะ คือแบบว่าอันเนี้ยภูมิใจนำเสนอมากเลย แฟนนางทำได้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นางก็แบบแผนว่าจะให้ลูกสตรอเบอรี่เนี่ยมันห้อยห้อยห้อยลงมานะคะ แบบนี้เลย เราก็นำสตรอเบอรี่จากในกล่องที่เราเคยเพาะไว้นะคะ ลงมาลงดินตรงนี้ อันนี้ยกคะแนนให้เต็มสิบเลยนะคะสำหรับการดีไซน์ที่ปลูกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ อ่าความคืบหน้าของสวนเราก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะเนาะเพราะว่าเรายังไม่กล้าเอาต้นไม้ออกมาข้างนอกมาก เพราะว่าอากาศมันอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกที่หนึ่งต่อค่ะ มาดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพรุนนะคะ ต้นลูกพรุน เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยที่เราเคยบอกไปนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบเดือนแล้วมั้ง นางก็เป็นยอดสีเขียวๆขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้ เริ่มมีความหวังนะคะว่า เออนางเริ่ม ติดใบแล้วนะคะ แบบนี้เลย ก็ดีใจนะคะที่ว่าลูกพรุนติด ลูกพรุนติดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอปเปิลยังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเกาะของสวนของแฟนเรา พามาชมฝั่งทางนี้บ้าง ฝั่งทางนี้ก็เป็นทิวลิปนะคะ ทิวลิปของเราก็กำลังบานเนาะ เป็นสีเหลืองแบบนี้เลย นางก็กำลังบานนะคะ
สำหรับคลิปในวันนี้ของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ